เพราะว่าไอ้ขี่มอเตอร์ไซค์ไอ้เอกับน้องมันที่เป็นทหารอยู่ ทหารอยู่ตรงอาครับ
เนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด 7 ตัวที่บันทึกภาพไว้ก่อนที่จะได้รับความเสียหาย หลังถูกคนร้ายใช้ยางรถจักรยานยนต์จุดไฟ แล้วไปคล้องกับกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่ตามเสาไฟฟ้า ริมถนนสายปัตตานีหาดใหญ่เมื่อคืนนี้ โดยคนร้ายใช้ผ้าปิดบังใบหน้า ซึ่งตำรวจสภ.หนองจิกจังหวัดปัตตานีนำภาพขณะเกิดเหตุไปเปรียบเทียบแฟ้มประวัติอาชญากร เพื่อเร่งติดตามคนร้าย และขออนุมัติออกหมายจับต่อไปพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางไปตรวจที่เกิดเหตุคนร้ายวางระเบิดรถตำรวจสภ.ท่าธงอำเภอรามันจังหวัดยะลาซึ่งทำให้ตำรวจเสียชีวิต 5 นายและขอให้ตำรวจเพิ่มความระมัดระวังเพราะรูปแบบการก่อเหตุของคนร้ายเปลี่ยนไปจากเดิมจากนั้นได้ไปเป็นประธานรดน้ำศพตำรวจ 4 นายที่วัดพุทธภูมิเทศบาลนครยะลา พลตรีชวลิตชุนประสานผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีได้สั่งให้มีการปรับแผนตรวจสอบรถเป้าหมายที่เหลืออีก 15 คันโดยให้เน้นการตรวจสอบอย่างละเอียดหลังพบว่ารถที่นำไปก่อเหตุจะมีการเปลี่ยนสีและป้ายทะเบียนเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่โดยรถในบัญชีแจ้งเตือนคันล่าสุดถูกคนร้ายนำไปทำคาร์บอมที่อำเภอรามันจังหวัดยะลาเมื่อวานนี้